ก็ถือมาไปใช่ไหมเนี่ย
ไหน
หมอลำใครไปอยู่บนนั้น ใครเอาขึ้นไป
หมอลำลำโพงลูกลำโพง
ใครเอาไว้บนนั้นอ่ะ
เขา
ทำไมเอา
ก็ไว้ พูดผ่านไมค์ไงลูก เขาจะได้มีได้ยินกันหมดทุกคน สไลเดอร์นี่นะ โอ้
เนี่ย
ไรเดอร์เลยชอบเลย
นี่ พ่ออยู่ไหน นี่
ตะเอ๋ นี่สไลด์ลงทางนี้สิลูก
ดิว ตาเอ๋
ตะเอ๋ เอาหนึ่ง เอาขาลงก่อนขาคู่ก่อน มาคู่หนึ่งหนึ่งสอง จุ๊บ ฮัลโหล โอเค
เฮ้
เรานั่งคู่สิพ่อจะแบนไว้
ตัวอะไร
พี่เขา
พี่อะไร
พี่ชื่ออะไรถามเขา โอ้มีหมูด้วยมิกกี้เมาส์นู่นนี่กระต่ายนู่น
ไหน ไหน ไหน
นู่นนู่น
ไหน
นู่นไงลูกนี่กระต่ายมีเจ้ากระต่ายด้วย
ไหนหมู
นี่นู่นหมูนู่น นู่น
ไหน
นู่นไง
ไหน
นี่เจ้ามิกกี้เมาส์นู่นเจ้าหมูนู่น พริก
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 Little Pig
เข้าตรงนี้แม่ตอนนี้ตกลงมานี่ ตอนนี้ขึ้นได้
ควายไหน
เกี่ยว เกี่ยว
เอ๋
เดี๋ยว
อ้าวอะไรคืออะไรลูก มันก็ประตูที่มันหลุด
คิว
มันหลุด ประตู เอาเข้าไว้ลูก
เดี๋ยว ร่างมือ
<laughs>
เหยียบ
เออ
เจ้า เด้ ไปจะถ่ายรูปสิ
อ้าว
ไม่ถ่าย
พ่อก็เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ให้ยูดูตอนโตไอ้ลูก
พ่อเก็บเร็ว เก็บสิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว